สายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณแม
สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
คุณแม่คะอืม
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคุณแม่คะอัปเดตก่อน
สภาพจิตใจล่าสุดนะคะ ทางครอบครัวก็ยังวิตกกังวลถึงอาการของน้องอะนะคะ เพราะว่าคุณหมอได้แจ้งว่าน้องต้องมีการดูแลรักษาที่ใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ งั้นตอนนี้อาการของน้องอัปเดตตอนนี้หน่อยเป็นยังไงปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องออกมาจากห้อง ICU แล้วนะคะ ได้กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังมีอาการข้างเคียงก็คือเหนื่อยหอบง่ายนะคะ
อ๋อ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็หนึ่งฝั่งซีกขวาของใบหน้านะคะ เป็น ระบบประสาทขัดข้องนะคะ ก็คือ
อ๋อ
ไม่มีเหงื่อออก ไม่มีเลือดหมุนเวียน หนังตาตก แล้วก็รูม่านตาหดตัวลงนะคะ
อื้อฮืออันนี้คือผลข้างเคียงที่คุณหมอบอกไหมคะว่าแนวโน้มในการรักษาจะสามารถหายขาดได้หรือเปล่าคะคุณแม่
คุณหมอยังไม่รับปากได้นะคะ ว่าน้องจะหายไหม เพราะว่าต้องมีการติดตามอาการใกล้ชิดทุกเดือนค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะคุณแม่อยู่ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
คุณแม่อยู่จังหวัดตรังค่ะ
เรื่องก็เกิดที่จังหวัดตรังใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
วันนั้นน้องมีอาการอะไรเบื้องต้นที่พาไปรักษาคะ
อืม
น้องมีอาการไข้หวัดธรรมดาค่ะ
มีน้ำมูกไอ
ใช่ค่ะ มีน้ำมูกไอ มีเสมหะค่ะ
ไข้สูงไหมคะ
มีไข้สูงไหม ประมาณ37ค่ะ
ก็ไม่มาก
อืมแต่คุณแม่ก็ตัดสินใจว่าพาน้องไปโรงพยาบาลไว้ก่อนเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
แล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องอ่อนเพลียแล้วก็ไม่ทานอาหารค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าให้น้องไปแอดมิทเพื่อให้น้ำเกลือสักหนึ่งคืนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ พอไปถึงเจอคุณหมอไหมคะ
เจอคุณหมอค่ะ คุณหมอทำการตรวจ
เขา ค่ะ
อาการปกติค่ะ
แล้วคุณหมอแจ้งไงการรักษาเป็นยังไงอะไรยังไงเขาบอกคุณแม่ยังไงอะคะ
อืม
คุณหมอบอกว่าได้ตรวจโควิด ได้ตรวจเลือด อาการปกติทุกอย่างค่ะ น้องเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะ
อืม
อือฮึเอาเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ได้เป็นแบบ
ค่ะ
RSV ทำไมถึงต้องมีการจ่ายยาจ่ายแบบพ่นยาล่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อ่า
เพราะน้องมีเสมหะ
ที่ได้ให้ยาพ่นก็คือน้องไอเสียงก้องๆอะค่ะโคงๆ
อ๋อเสียงแบบลำโพงแตก
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณหมอก็เลยให้ยาพ่นเพื่อขยายหลอดลมช่วยให้น้องหายใจแล้วก็
ค่ะ
น่าจะไอลดลงค่ะ
ค่ะตามประสบการณ์ของชมพู่นะน้องออนะคือเวลาให้พ่นยาเนี่ยคุณหมอส่วนใหญ่จะใส่มาในหน้ากาก
อืม อา
ที่มีหลอดด้านล่างซึ่งใส่มาด้านล่างอย่างนี้มันจะเป็นข้ออย่างนี้นะคะจะมีกระปุกยาอยู่อย่างนี้แล้วก็เชื่อมกับออกซิเจน
เป็นน้ำยาอยู่ ค่ะ อืม
แล้ววันนั้นที่คุณหมอจ่ายให้ที่คุณแม่เห็นคือเขามาเป็นขวดเหรอคะ
เบื้องต้นนะคะตอนที่เข้าไปรักษาวันแรกนะคะได้มีการพ่น วันที่สองก็พ่น
อ๋อมีการพ่นไปแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่น้องเข้าไปรักษาค่ะมีการพ่นยา3 ครั้งนะคะส่วนครั้งที่สี่อะค่ะก่อนน้องจะออกจากโรงพยาบาลได้มีการถอดสายน้ำเกลืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พยาบาลได้เอายามาฉีดให้น้อง1 เข็มแล้วก็แจ้งว่าเป็นอะดรีนาลีน2 มิลลิกรัมฉีดเพื่อให้ช่วยขยายหลอดลมให้น้อง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากพอฉีดไปนานไหมคะ
พอฉีดไปปุ๊บไม่นานค่ะนับ1 ถึง 5 น้องมีอาการช็อกตาลอยฉี่ราดค่ะแล้วก็มีเลือดออกทางปอดค่ะ
อืม ฮะ
ฮะ
เรารู้ได้ไงว่ามีเลือดออกทางปอดนะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะขอโทษด้วยมีเลือดออกทางปากค่ะก็
อ๋อ
อ๋อ
คือน้องสำลักเลือดออกมาเลยค่ะ
โอ้โฮ
คือกระอักเลือดออกมาเลย
ใช่ค่ะ
หลังฉีดปุ๊บนั้น1
ทั้ง
ถึง 5คือพรวดเลย
เรากำลังจะกลับบ้านแล้วด้วยอะคือ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะเหตุการณ์เป็นยังไงต่อตอนนั้นคุณแม่ตกใจไหม
คุณแม่ตกใจค่ะคุณแม่พยายามเรียกชื่อน้องตลอดพยายามไม่ให้น้องหลับค่ะ จากนั้นพยาบาลกับคุณหมอได้ช่วยกันอยู่ในห้องนั้นประมาณ20 นาทีค่ะจากนั้นก็ พาน้องไปที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็อยู่ในห้องฉุกเฉินนานประมาณ4 ถึง 5 ชั่วโมงค่ะ
ณตอนนั้นคุณแม่รู้หรือยังว่าพยาบาลฉีดยาผิดเข้าไปเขาบอกเราไหม
จาก ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เขาไม่บอกอะไรเลยแค่ทำการช่วยเหลือ
ยังไม่ได้บอกอะไรใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าตอนนั้นนะคุณหมอกับพยาบาลเขารู้ไหมว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นแล้ว
อืมๆ
อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาให้หนูรอข้างนอกเขาไม่ให้เข้าไปข้างในห้องฉุกเฉิน
อืมคือ 4 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ พออยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะสักแป๊บหนึ่งเขาออกมาให้หนูเซ็นเอกสารเพื่อที่จะให้ใส่ท่อช่วยให้น้องหายใจ
ค่ะ
โดยที่ก็ยังไม่ได้แจ้งคุณแม่ว่า
ค่ะ
เกิดอะไร
สาเหตุเกิดจากอะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้แจ้งเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นคุณแม่เซ็นไปไหม
อะไรนะคะ
คุณแม่ได้เซ็นเอกสารไหมคะ
เซ็นค่ะคุณพ่อเป็นคนเซ็นค่ะ
เซ็นปุ๊บเขาก็เลยจะใช้เครื่องช่วยหายใจสอดท่อเข้าไปเพื่อช่วยน้องก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมคะคุณแม่
อาการไม่ดีขึ้นค่ะคุณหมอเจ้าของไข้ออกมาแจ้งว่าน้องมีน้ำท่วมในปอดแล้วก็น้องอาจจะแพ้ยารุนแรงค่ะจำเป็นที่จะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดเพื่อที่จะช่วยอาการให้น้องดีขึ้นเพราะว่าที่นั่นมีเครื่องมือครบพร้อมกว่าค่ะ
โอ้ย เขาก็ยังบอกว่าน้องแพ้ยายังไม่ได้บอกว่าฉีดยาผิด
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็หลังจากนั้นคือทำเรื่องส่งเลยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะทำเรื่องส่งไปเลยค่ะ
ใน
แล้วพอ เวลาโรงพยาบาลส่งเคสต่อกันเขาก็ต้องแจ้งแล้วว่าเด็กมีภาวะอะไรอย่างนี้เขาไปแจ้งอีกโรงพยาบาลว่าอะไรคะ
อาๆ
อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนส่งน้องเข้าไปอะค่ะคุณแม่อยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่หลังจากนั้นพอทางโรงพยาบาลต้นเรื่องกลับไปแล้วอะค่ะคุณหมอเจ้าของไข้อีกโรงพยาบาลหนึ่งอะค่ะมาแจ้งว่าน้องมีเลือดออกในปอด
ค่ะ
อืม
แล้วต้องทำยังไงต่อไปคะคุณแม่ดูดเลือดเหรอคะ
ค่ะ นอนแอดมิทที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด1 คืนค่ะจากนั้นพยาบาลได้มาแจ้งตอนเช้าหัวรุ่งอะค่ะประมาณตี 2:30ว่าน้องอะอาการไม่ไหวแล้วทรุดตัวลงหนักคือจำเป็นต้องส่งต่อโรงพยาบาลศูนย์ประจำภาคใต้ค่ะ
ไปที่จังหวัดไหนอะคะ
อ๋อ
จังหวัดสงขลาค่ะ
อ๋อย้ายไปสงขลาเลยโรงพยาบาลใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะอำเภอหาดใหญ่ใช่ค่ะ
ในคืนนั้นเลยตอนตี 2เหรอคะคุณแม่
ไปตอนเช้าค่ะ8 โมงเช้า
อ๋อแจ้งตี
อ๋อ
2แต่ไปตอนเช้า
แต่ไป8 โมงเช้า
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะพอไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ใหญ่แล้ว
พอไปถึงโรงพยาบาลที่หาดใหญ่แล้วนะคะคุณหมอแจ้งว่าตอนนี้น้องมีอาการ3อาการก็คือ หัวใจวายเฉียบพลันที่มีเลือดออกในปอดแล้วก็ปอดข้างขวาทะลุ
อืม
แล้วก็ ไม่ใช่แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบค่ะ
โอ้โหคุณแม่ตอนคุณแม่ทราบเรื่องคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
คือแทบเป็นลมเลยค่ะพอหมอบอกเกี่ยวกับปอดและหัวใจอะค่ะ
อืม
คือคิดในใจว่าน้องแบบต้องไม่อยู่แล้วแน่ๆเลยเพราะเห็นภาพที่ไปกับรถ refer อะค่ะ
ค่ะ
คือน้องมีเลือดออกทางปากตลอดเวลาเลย
อ๋อ
แล้วตอนนั้น ก็ยังไม่ทราบว่าลูกเป็นอะไรคิดว่าเกิดจากการเป็นไข้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือทราบแล้วว่าต้องเป็นตัวยานั้นแน่
ทราบแล้ว
อ๋อคุณแม่คิดว่าน่าจะเป็นยาที่ฉีดก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุถูกไหมคะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ออกมาแจ้งอะไรใดๆเลยหมายถึงโรงพยาบาลแรกที่มีการฉีดยาผิดไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่มาทราบตอนไหนคะว่าคุณหมอมีการออกมาบอกไหมคะว่าเนี่ยมันเกิดจากการฉีดผิดประเภทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทราบตอนที่น้องออกจากห้อง ICU แล้วค่ะคุณหมอทางโรงพยาบาลที่หาดใหญ่อะค่ะแจ้งว่าตอนนี้น้องมีอาการ8อาการ
อืม
จาก3กลายเป็น8ค่ะก็
โอ้โห
ค่ะ
คือหนึ่ง หัวใจวายเฉียบพลันที่มีเลือดออกในปอด2อะดรีนาลีนเกินขนาด3ติดเชื้อทางเดินระบบหายใจ4กล้ามเนื้อของหัวใจหดตัวไม่ดี5สายตาเอียง6โพแทสเซียมสูง7ปอดข้างขวาทะลุแล้วก็8กลุ่มอาการฮอร์เนอร์ค่ะ
อื้อหือ
กลุ่มอาการฮอร์เนอร์คืออะไรอะคะคุณแม่
กลุ่มอาการฮอร์เนอร์ก็จะเป็น หน้าซีกขวาของน้องอะค่ะที่ระบบ
อ๋
อ๋อ
ประสาททำงานบกพร่อง
อ ค่ะ
ที่ไม่มีเลือดหมุนเวียนแล้วก็ไม่มีเหงื่อออกหนังตาตกแล้วก็รูม่านตาหดตัวลงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คือเป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากยาที่ฉีดไปนั่นก็คืออะดรีนาลีนถูกไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณหมอบอกมาแบบนี้ค่ะ
เอ๊ะ แพ้
คุณหมอที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ
จากอะดรีนาลีน เพราะว่าที่คุณแม่เล่าว่าตอนจะออกจากโรงพยาบาลพยาบาลก็บอกว่าเขาจะฉีดอะดรีนาลีน
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในผลของอาการข้างเคียงมีอะดรีนาลีนเกินขนาดด้วยอ่ะพี่แม่ผู้
ใช่ค่ะ
แล้วมันเกิดจากจริงๆแล้วมันเกิดจากการฉีดยาพ่นผิดหรือว่าเขาแพ้อะดรีนาลีนนะคะ
อะดรีนาลีน
ภายหลังแล้วค่ะทางโรงพยาบาลต้นเรื่องได้มาชี้แจงกับทางครอบครัวว่า ตอนแรกเลยนะคะเขาชี้แจงว่าน้องยาตัวนี้ค่ะทำปฏิกิริยากับน้องแล้วก็ทำให้ยาออกฤทธิ์มากเกินไป
อือฮึ
แต่ว่าทางครอบครัวเราอะค่ะมีข้อมูลแล้วก็จี้คำถามกลับไปอะค่ะจนทางโรงพยาบาลยอมรับว่า คุณหมอสั่งยาผ่านระบบคอมพิวเตอร์และระบบคอมพิวเตอร์รวนทำให้ติ๊กจากพ่นกลายเป็นฉีด
<gasps>
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
มันได้เหรอ
คุณแม่ถามกลับไปว่าแล้วพยาบาลที่เอามาฉีดนะคะไม่ทราบเหรอว่ายามันฉีดได้หรือไม่ได้
เออ
มันต้องเช็คเนาะ
ทางโรงพยาบาลค่ะทางโรงพยาบาลก็เลยยอมรับอีกว่าพยาบาลที่เอามาฉีดยาให้น้องอะค่ะไม่ใช่พยาบาลของโรงพยาบาลนั้นแล้วก็ไม่ใช่พยาบาลวิชาชีพและชำนาญการแต่เป็นพยาบาลพาร์ทไทม์ค่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ยมือเย็นเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
งงอะในฐานะที่มีลูกไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยความผิดพลาดแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยโดยเฉพาะกับเด็กเล็กอะ
มีแต่คำว่าฮะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
คือแล้ว ทีนี้พอเขาพูดออกมาอย่างนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างว่าเอ้า ลูกเราไม่ได้แพ้ยามันเกิดจากความผิดพลาด
โอ้
คือตอนนั้นก็โกรธนะคะโกรธที่ตอนแรกเขาไม่บอกความจริงนะคะ
แล้วตอนนี้คือน้องออกจากห้อง ICU แล้วแต่กลับมาบ้านเลยยังคะหรือว่า
กลับมาบ้านแล้วแต่ว่า
กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
แล้วไอ้8ข้อที่คุณหมอว่ามีผลจากการฉีดยาผิดเนี่ยตอนนี้ แล้วน้องต้องทำยังไงอะคะการรักษาขั้นต่อไปหรือว่าการใช้ชีวิตต่อไป
การใช้ชีวิตต่อไปของน้องอะค่ะยังบอกไม่ได้เลยค่ะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณหมอที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อะค่ะดูอาการน้องทุกเดือนแล้วก็ทางครอบครัวก็ต้องเฝ้าดูแลน้องอย่างใกล้ชิดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องหายใจได้ปกติไหมคะหรือว่าก็มีหอบมีเหนื่อย
น้อง หายใจกินข้าววิ่งเล่นได้ปกติค่ะแต่ว่าสัก5 นาทีหรือ10 นาทีน้องก็จะบอกว่าเหนื่อยไม่ไหวขอพักก่อน
อืม อืมอืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะน้องอารันเป็นคนแข็งแรงค่ะ
เป็นเด็ก active คนหนึ่งแต่ตอนนี้วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป
ค่ะ 4 ขวบเองอะแล้วโรงเรียนก็ต้องหยุดเลยไหมคะเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะตอนนี้น้องพักฟื้นอยู่ที่บ้านก็คือน้องอ่ะขาดโอกาสทางการเรียนนะคะที่ไม่ได้ไปเรียนเลย
คุณแม่คะตอนนี้ทางโรงพยาบาลแรกเขาออกมารับผิดชอบกับคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลยื่นข้อเสนอมาให้ก็คือจะรักษาน้องอะค่ะให้จนหายแล้วก็รักษาฟรี2
อืม
ปีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นเงินสินไหมทดแทนอยู่ที่870,000 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าทางครอบครัวไม่ได้รับทั้งสองข้อทั้งสองรายการเลย
รักษา
เพราะว่าเราคิดว่า ทางโรงพยาบาลยื่นข้อเสนอมาค่ะมันเทียบกับอาการที่เกิดขึ้นกับน้องแล้วก็ระยะยาวอะค่ะมันค่ะมัน
อืม อืม
ยัง
ไม่เพียงพอ
มันไม่คุ้มครองกับอาการบาดเจ็บที่น้องเกิดถูกไหมคะ 2 ปีมันไม่พอ
ไม่ได้ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า น้องอะค่ะได้รับผลกระทบมาจากการอยู่ ICU อะค่ะเป็นเหมือนกับรุนแรงเลยอะค่ะเกี่ยวกับปอดและหัวใจซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ
ใช่ในการใช้ชีวิตต่อไปอะเนาะ
ซึ่งโรงพยาบาลแรกที่คุณแม่ไปหาเป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอกชน แล้วเขาบอกที่จะทำการรักษาคือเขาก็บอกให้น้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเขาต่อหรือว่าจะให้อยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วส่งค่ารักษา
อืม
ใช่ค่ะเขาจะให้รักษาที่โรงพยาบาลเขาต่อค่ะแต่ว่าทางครอบครัว
คะ
คือไม่ไว้ใจแล้วเป็นแบบว่ากลัวแล้วก็หวาดระแวงไปแล้วอะค่ะ
ถ้าผิดพลาดอีกขึ้นมาทำยังไงแล้วเนาะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
สองแล้วรักษาได้แค่2 ปีด้วยนะพี่ปุ้ม
อ๋อเขาบอกเขาจะดูแล2 ปีให้หาย
2 ปี ทดแทนเงินสินไหม800,000เท่านั้นแล้วหลังจากนั้นก็คือคุณแม่ก็ดูแลตัวเองกันต่อไปอย่างเงี้ยเหรอคะที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
และค่าใช้จ่ายก่อนหน้านั้นที่คุณแม่ได้จ่ายไหมคะที่ ICU หลายๆวันอย่างเงี้ยมีประกันหรือว่าอะไรยังไงคะ
อ่า ค่ะ อันนั้นจะเป็นในโรงพยาบาลต้นเรื่องเขารับผิดชอบส่วนต่างให้อยู่ที่6,000กว่าบาทค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตอนแรกค่ารักษาน้องอะค่ะอยู่ที่ประมาณ140,000ค่ะแต่ว่าน้องอะใช้สิทธิ์การส่งตัวมันก็จะมีส่วนต่างอยู่แค่6,000กว่าบาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ก็
ค่ะแล้วก็ในส่วนของค่าที่พักอะไรเงี้ยค่ะทางโรงพยาบาลเขาก็รับผิดชอบให้หมด
เขาก็พอเขารู้ว่าเรื่องเกิดจากเขาเขาก็พยายามออกตัวในการรับผิดชอบใช่ไหมคุณแม่
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
แล้วทีนี้ถ้าคุณแม่ไม่ได้รับข้อเสนอเขาในสองแง่นี้ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการฟ้องร้องหรือว่าสิ่งที่คุณแม่ต้องการคืออะไรคะ
อืม
อยากจริงๆอะค่ะอยากให้ทางโรงพยาบาลช่วยรับผิดชอบในข้อเสนอที่ทางครอบครัวเสนอไปอะค่ะเพราะว่า น้องอะค่ะยังมีผลข้างเคียงระยะยาวแล้วก็น้องเพิ่งอายุ4 ปีด้วยน้องต้องอยู่ในความดูแลของครอบครัวอีกนานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณหมอก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าน้องอาจจะหายไหมน้องจะกลับมาเป็นปกติไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะอย่างนี้บอกได้ไหมไม่รู้มีผลต่อการฟ้องร้องหรือเปล่าสิ่งที่ครอบครัวเสนอ
อืม
คืออะไรอะคะ
ทางทนายอะนะคะได้ตั้ง ข้อเสนอไปว่าจะขอเยียวยาน้องเป็นเหมือนกับค่าสินไหมขั้นต่ำอยู่ที่15,000 บาทต่อเดือนแต่ว่าจะขอให้ถึงอายุ60 ปี
อืม
ดูแลตลอด
อืม
ค่ะ
ชีพไปเลยถึงเกษียณ
ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ ค่าที่น้องทนทุกข์ทรมานที่ต้องอยู่ในห้อง ICU อะค่ะที่ต้องพบกับ8โรคนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้คือตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ในการดำเนินการเจรจาอยู่โดยผ่านตัวแทนของทนายใช่ไหมคะคุณแม่
ตอนนี้ไม่ได้เจรจาแล้วค่ะเพราะว่าเราคุยกันสองรอบแล้วแต่ก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ ไม่ได้ตอบรับในสิ่งที่เราขอไปตอนนี้กำลังให้ทนายทำเรื่องใน การฟ้องอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค
คือเข้าใจคุณแม่นะทำไมต้องเรียกร้องขนาดนี้เพราะถ้าเกิดว่าการรักษาไม่อันนี้ไม่ได้พูดแบบตัดทอนคุณแม่นะน้องเป็นกำลังใจให้น้องหายเร็ววันคืนแต่ว่าถ้าวันหนึ่งน้องมีผล
อืม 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 อืมผลข้างเคียง
ในการใช้ชีวิตไปทำงานไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยการดูแลชดเชยมันก็
ค่ะ
ต้องสมน้ำสมเนื้อ
ใช
เพ่ราะมันความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงมาก
แถมคุณหมอก็ยังบอกไม่ได้ด้วยว่าจะใช้ระยะเวลาในการรักษาให้หายดีเหมือนเดิมได้ในระยะเวลาเท่าไหร่ หรือจะได้แบบสมบูรณ์เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นผลที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของทางโรงพยาบาล
ค่ะ
หวังว่าการฟ้องร้องจะลงเอยไปได้ด้วยดีตามที่ทางครอบครัวแล้วก็คุณแม่ต้องการเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็หวังว่าน้องแล้วก็ทางครอบครัวเองเนี่ยจะกลับมาสุขภาพแข็งแรงแล้วคุณแม่เองก็มีกำลังใจดีๆด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่น้องจริงๆนะ ต้องพูดถึงครอบครัวด้วยอ่ะ
จริงนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยนะคะ คุณแม่อยู่ตรังอยู่อำเภออะไรอะคะ
อยู่กันตังค่ะ
ออกกันตัง สามีชมพู่อยู่ห้วยยอด
ค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ